สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ เออมันขึ้นยัง อ่ะฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรมหกค่ำเดือนเจ็ด ปีมะโรงนะครับ วันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้นะ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ นะ ถ้าใดสนใจจะดูดวงชะตาดูฤกษ์ทำการมงคล นะครับ ดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลย วันนี้พูดถึงในเรื่องของความฝันในแรมหกค่ำ นะ เป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้เลย ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมาย นะครับ เออพอดีมีคนมาถามอาจารย์นะ <coughs> ว่าฝันถึงนกพิราบ เออเขาบอกฝันถึงนกพิราบ ก็ตัวเลขก็จะมีเลข สองสี่นะ กับหกหกเออนี่ก็แล้วแต่นะ <laughs> คุณไม่ เสี่ยงโชคเอานะ ตามสบาย ใช่ไหม ไปซื้อลอตเตอรี่นะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ใบสองใบขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะครับ เออแล้วอาจารย์ก็ได้ทำคลิปนะ หมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภในใหญ่ในชนสารล้านล้านเนี่ย ประจำในวันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้คุณไปดูติดตามดูในคลิปได้ ว่าแต่ละราศีคุณจะมีตัวเลขอะไรที่นำโชคลาภให้กับคุณ นะครับ แล้วก็จะมีเลขเด็ด นะ ไอตัวเลขที่ ตั้งแต่เลขเจ็ดแปดเก้าเนี่ยหกหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยยังอยู่นะครับ ในงวดนี้ นะ แล้วตัวเลขที่จะมา อ่าอยู่ทางทิศตะวันตะวันตกนะครับก็จะมีเลขห้า เลขสี่แล้วก็เลขสอง นะครับแต่บางคนไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคุณยึดเลขตามที่อาจารย์ได้คำนวณให้ไปนะครับเออของแต่ละหลังก็ว่าไปใช่ไหม นะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับอาจารย์ลืมพูดในคลิป เอ่อ ในคลิปเนี่ย คือก่อนที่ตัวที่ จะออกหวยจะออกเนี่ยนะลอตเตอรี่เนี่ย นะครับเออถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเช่นคนฆ่าตัวตายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ เอ่อให้คุณเนี่ยไปดูข่าว ล่าสุดที่มีคนลมควันใช่ไหมในรถ เออไม่กี่วันเนี้ยนะให้คุณไปดูว่าหนึ่งเขาอายุเท่าไหร่ เอออายุนะดูตามอายุนะครับเพราะฆ่าตัวตายเพราะมันจะแรงมากเป็นพิเศษเนี่ยคุณก็เล่นเลขอายุได้ นะถ้าจำไม่ผิดมัน คนหนึ่งยี่สิบเจ็ดมั้ง อีกคนยี่สิบ ยี่สิบสี่มั้ง หรือยี่สิบหกเนี่ยนะยี่สิบเจ็ดยี่ ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบสี่เนี่ยแหละเออสองอายุสองเลขนี้ นะหรือไม่ก็ตัวเลข ทะเบียนรถนะคุณก็ลองไปหาเองแล้วกันนะจะไม่รู้ว่าเลขอะไรนะ <laughs> เออแล้วแต่คุณไปซื้อลอตเตอรี่เอา นะใบสองใบก็ขนหน้าแข้งไม่ร่วง นะครับ อันนี้ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพุธ นะมีสุขมากสาหัวใหม่ในวันพุธจะเป็นความ ตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดีทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดีในดวงชะตา นะครับนะโอเค อันนี้เดี๋ยวต่อมา จะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมเลยนะครับ นะให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จสาธุนะขอให้สิ่งที่ไม่ดีหายไป ให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น คิดหวังสิ่งใดให้คุณสมหวัง ในตอนนี้เลยนะครับสาธุรวย นะ ประสบความสำเร็จ ได้เซียมซีใบที่สิบสอง นะครับโชคชะตาในช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์เต็มไปด้วยความยากลำบาก นะท่านจะต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังรอบคอบ นะครับเออต้องระวังให้มากขึ้นทบทวนสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นนะ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ยากที่จะสำเร็จสมหวังท่านต้องอดทนรอคอยต่อไป นะครับพูดถึงในเรื่องของความรักในช่วงนี้เนี่ยต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ อดทนจึงจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ พูดถึงในเรื่องของ ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้เนี่ยจะพบกับอุปสรรคปัญหาขอให้ท่านเนี่ยใช้ความอดทนรอคอยจึงจะดีนะครับ พูดถึงในเรื่องของ การสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้คุณต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง คะแนนสอบถือว่าค่อนข้างดี นะครับมีโอกาสที่จะสอบผ่าน นะในเรื่องของการเรียนการสอบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชาว ราศีพิจิก หรือราศีพฤษภเนี่ย ยังไงคุณเรียนสอบผ่านอยู่แล้วไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับเว้นแต่ว่าดาวพฤหัสของคุณ ในปีนั้น เป็นอุสาหะ หรือเป็นกาลกินีเพราะคุณจะสอบตก นะคุณต้องระมัดระวังไว้ด้วยในดวงชะตาของคุณต้องอ่านหนังสือให้เยอะๆนะครับเอออาจารย์เห็นดวงชะตามาเยอะแล้ว บางคนเรียนเนี่ยโอ้โห หลายปี นะสี่ห้าปีเนี่ยโอ้ยสอบได้ที่หนึ่งตลอด พอเข้าดวงที่ไม่ดีนะหนึ่งปีโอ้ย ตกครับ <laughs> เรียนก็ไม่ค่อยเข้าสมองเออมันก็เป็นไปตามอิทธิพลของดวงดาวนะครับ อันนี้ การเรียนนะต่อมาถามในเรื่องของสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้เนี่ยค่อนข้างหนัก นะครับให้คุณเนี่ยรักษาให้ดีที่สุดปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ นะครับแพทย์หญิงจังกึมหมอหัวโตหมอหัวจุนเออแล้วก็ศูนย์เขียน นะออกใบรับรองแพทย์แล้วก็จะดีขึ้นโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคทางสมอง แล้วก็โรคปอดครับเออโรคปอด ปอดอะไรไม่ใช่ปอดแหกนะไม่ใช่นะโรคปอดนะหายใจนะ บางคนก็เป็นโรคโรคหลอดลมอักเสบใช่ไหม ต้องพ่นยานู่นนี่นั่นเนี่ยอาจารย์ก็เป็นนะแต่ก่อนนะพ่นบ่อยหลายปีอะ เวลาไปหาหมอหมอก็จับเอาเครื่องครอบเลยเหมือนกับครอบปากอะ แล้วก็ลมควัน นะมันจะมีควันขาวๆออกมา ให้เราสูบเข้าไป เออนะนู่นนี่นั่นเนี่ย โอเคต่อมามาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาตามวันเกิด นะครับพูดถึงในเรื่องของ สีที่ควรเว้นในวันนี้ให้เว้นสีชมพูนะครับสีชมพูไม่ดีนะ เอ่อสีที่ดีประจำวันเนี่ยนะครับ ก็จะมีสี อ่าเขียวส้มดำฟ้าสีที่ดีที่สุดก็คือสี ดำสีทองสำเร็จสีโกโก้ นะทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศที่ไม่ดีก็คือตะวันออกเฉียงใต้ นะครับตัวเลขที่นำโชคลาภให้คุณเนี่ยก็จะมีเลขห้าเลขแปดเลขหก สามารถนำไปเสี่ยงโชคลาภได้ นะครับเอ่อต่อมาพูดถึงคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ย เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเจรจาตกลงพูดคุยกับสังคมคนรอบข้างเนี่ย จึงมีโอกาสได้ทำสัญญาเอกสารต่างๆ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์ ให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บโรคเก่ากำเริบนะครับที่หายไปแล้วก็มีโอกาสจะกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งให้ระวังโรคกระดูกปวดตามข้อลำไส้ภูมิแพ้ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีสังคมคนรอบข้างใช้ความศรัทธาเชื่อถือในความรู้ความสามารถของคุณ นะมีโอกาสที่ดีในตำแหน่งหน้าที่การงาน ยศศักดิ์นะต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยเจ้าชะตาจะมีโชคลาภ นะครับแล้วก็ได้รับผลประโยชน์จากอบายมุขต่างๆความเชื่อความศรัทธานู่นนี่นั่น มีเข้ามาเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์นะในเรื่องของการเงินการทอง รายได้ความเป็นอยู่คุณก็จะดีขึ้น มีความมั่นคงนะต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์นะครับเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหา อุปสรรคต่างๆนะซึ่งมีเข้ามาอย่างรวดเร็วนะ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์เนี่ย นะผู้ใหญ่หรือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณในทุกๆด้าน นะครับช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี นะต่อมาคนเกิดในวัน อังคารนะครับให้ระวังในเรื่องคำพูดการใช้อารมณ์ซึ่ง อารมณ์หรือการไปละเมิดสิทธิกับส่วนบุคคลของคนอื่นเนี่ย นะอุบัติเหตุในเรื่องของเครื่องจักรเครื่องยนต์ นะครับก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะ โอเคอันนี้มาพูดถึง นะครับปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์ในวันนี้ วันที่ วัน พุธ ที่ยี่สิบหกวันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่า ดาวพฤหัสเสียอยู่เกตเสียอยู่นะแล้วก็จะมีดาวจันทร์ย้าย ตีสามเก้านาทีจันทร์เข้าสู่ราศีกุมเล็งชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับในช่วงนี้ดาวจันทร์ร่วมดาวเสาร์ต้องระวังนิดนึง อุบัติเหตุสุขภาพปัญหาทางสายตา มีปัญหาทะเลาะกับเพื่อนฝูง ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ เอ่อทอมา มาพูดถึงในเรื่องของระบบ สิทธิวิชามหาเวทดูดดาว นะครับปฏิทินตามฤกษ์ยามของจีน จะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับในวันนี้เนี่ยก็ถือว่า วันไก่ไม่ถูกกับกระต่าย นะครับเออไก่ก็ตัวอิ๋วนะ กระต่ายก็เบ้า นะวันนี้ก็ถือว่าเป็น ธาตุทอง นะครับเออแต่เป็นทองหยิน นะเป็นอิมนะครับเออธาตุทองก็ดีสำหรับใครแหละ ดีกับคนที่ธาตุทองด้วยกันเองนะครับแล้วก็สนับสนุนอุปถัมภ์คนธาตุน้ำ คนธาตุน้ำวันนี้คุณจะมีโชคลาภเงินทอง นะครับเป็นอย่างดีนู่นนี่นั่น นะส่วนคนธาตุดินก็ดี นะครับเออแต่ว่า คนธาตุไม้ต้องระวังในวันนี้นะไม่ค่อยดี นะครับคุณจะมีปัญหาอุปสรรค ต้องระวัง นะครับเออนะแต่คนธาตุทองก็ต้องระวังคนธาตุไฟ นะ <laughs> อาจจะเหนื่อยนะในการทำงานนู่นนี่นั่นใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นถ้าพูดแต่ในสิ่งที่ดีนะเอาคนธาตุน้ำดีทองดี นะดินก็โอเคนะครับก็ขอให้คุณร่ำรวยประสบความสำเร็จ วันนี้ไม่เหมาะกับการเพาะปลูก นะครับหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบเตาไฟห้องครัว เหมาะกับกิจกรรม ทาสีบ้านครับนี่ไงเออคุณแม่อย่าลืมนะอาจารย์บอกไปแล้ว เออทาสีบ้านก็คือการติด ฮูสติกเกอร์นะครับแห่งความร่ำรวยของอาจารย์คุณติดไปเลยนะครับตามช่วงเวลาที่บอกไป จะมีโชคลาภและความสำเร็จนะบ้านแชมป์ก็ติดซะด้วยนะเออสองประตูติดไป ซ่อมแซมขุดดินฝังศพฝังศพ เปิดร้านแต่งงานตั้งเตียงตั้งเตาไฟ นะครับแล้วก็ทิศมงคลก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ โชคลาภคือทิศตะวันออกนะ เวลาที่ดีก็คือช่วง ตีหนึ่งถึงตีสามนะครับเจ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะนี่ก็ติดได้นะครับหูเป็นมงคลนะเรียกโชคลาภเงินทอง หรือไม่ก็อีกช่วงหนึ่งก็คือบ่าย ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม นะครับสีประจำวันก็จะมีขาวเทาทอง สีโชคลาภคือแดงส้ม ชมพูแล้วก็สีม่วงนะครับฮะ เออเพราะฉะนั้นคนธาตุทองธาตุน้ำจะดีนะครับ จะมีเงินมีทองมีความสำเร็จ นะ โอเคเดี๋ยวขอเจียจุ้ยก่อน อืม หนูหนูอาบน้ำแล้วจะบอกให้นะ เออร้อนจริงๆร้อนจริงๆให้ติ้งนางติ้งนางจริงๆเข้าหน้า ให้ หนาวเร็วๆนะ ฝนตก อันนี้มาพูดถึงตามราศีจักร นะครับเริ่มชาวลัคนาราศีเมษนะ คนเมษดาวการงานวันนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ดาวประจำตัวไม่ดีในวันนี้นะครับให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ปัญหาอุปสรรค นะเออต้องระวังส่วนการเงินของคุณดีนะครับมีเงินมีทอง คนเมษต้องระวังอุบัติเหตุเลยวันนี้สำคัญ เครื่องจักรเครื่องยนต์นะ ต่อมา ชาวราศีพฤษภนะ อืม คนพฤษภเนี่ยดวงชะตาคุณด้านการงานวันนี้สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จครับ โอ้โห ถ้าพฤษภเนี่ย ถ้าคุณเป็นธาตุน้ำ ในดวงจีนนะ นะโป๊ยหยี่สีเถียวนะ นะครับดวงชะตาคุณก็ถือว่าจะมีความสำเร็จสมัครงานได้งานนะครับมีโชคลาภเป็นอย่างดี นะส่วนดาวการเงินของคุณเนี่ยก็เป็นเกษตร วันนี้ก็จะได้เงินได้ทองมีโอกาสได้ทำการเซ็นสัญญา นะครับเอ่อความเสียหายไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชาวราศีพฤษภ นะแต่ความรักยังไม่ค่อยดีนะครับ ต่อมาชาวราศีเมถุน คนเมถุนเนี่ยถือว่าชีวิตคุณมีโอกาสในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนู่นนี่นั่น นะครับการงานก็เริ่มดีขึ้นแล้ว นะมีความสำเร็จ ส่วนความรักคู่ก็ยังเป็นวินาศอยู่นะครับ ให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลังดีนะ ต่อมาชาวราศีกรกฎ คนกรกฎชีวิตคุณยังไม่ค่อยดีเลยนะครับ ต้องระมัดระวังมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันระวังในเรื่องของอริและศัตรู นะดาวคู่สัญญาคุณยังเป็นมรณะเนี่ย ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องระมัดระวังรอบคอบไปมาก นะครับเอ่อต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณยังเป็นวินาศการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ ลงทุนไปแล้วคุณจะต้องได้รับกลับคืนมาอันเนี้ยถือว่าดีในดวงชะตาของคุณ นะครับส่วนการงานวันนี้มีปัญหาครับ ไม่ดีต่อมาชาวราศี สิงห์ คนสิงห์เนี่ยถือว่าชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับดาวพระศุกร์คุณก็อยู่ลาภะ สุขมั่นคงดี ส่วนการเงินก็ได้เงินนะครับแต่ให้ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงนิดนึง นะต่อมาชาวราศีกันย์ คนกันเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะ นะครับรักในการทำงานเป็นอย่างดี เออส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคู่ก็ยังเป็น อ๋อดาวคู่อยู่สู่พระแล้วคู่คุณดีแล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังมีปัญหาอุปสรรคเพราะราหูอยู่ เพราะฉะนั้นพยายามทำบุญสวดมนต์ให้พระเข้าไว้นะครับเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ในเรื่องของความรักของคุณ นะแต่เรื่องงานเรื่องเงินคุณเริ่มขยับขับเคลื่อนดีขึ้นแล้วนะ ต่อมาชาวราศีตุล คนราศีตุลเนี่ยถือว่าชีวิตคุณเนี่ยตโนสู่พระจะประสบความสำเร็จ นะครับไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมาย นะและดาวพุธเนี่ยมนเนี่ย หลายเดือนนะครับไปจนถึงนู้นเนี่ยสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับเออสบายสบายเลยงานเข้ามาทำไปเลยครับ ความเสียหายนะแต่เป็นความเสียหายของชาวบ้านนะที่คุณจะต้องทำให้ดีขึ้นเรื่องงานเรื่องการต่างๆนะเป็นความรับผิดชอบเป็นหน้าที่ที่ต้องทำ นะครับจะประสบความสำเร็จ นะโอเคเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะดีขึ้นแต่วันนี้เนี่ยรายมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับของชาวราศีตุลนะ วางแผนการเงินให้ดี ต่อมาชาวราศีพิจิก คนพิจิกเนี่ยชีวิตคุณก็มีโอกาสที่ดีมีโชคลาภมีความสำเร็จ นะครับการเงินยังได้เงินอย่างต่อเนื่องดวงชะตาตัวเองต้องระวังอุบัติเหตุและสุขภาพ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนราศีธนูเนี่ยถือว่าชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาวพุธมรณะช่วงนี้ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับในเรื่องของการงาน ช่วงจังหวะนี้เนี่ยต้องระวังเอกสารต้องดูให้ดีนิดนึงนะครับ เออส่วนในเรื่องของการเงินการทองเนี่ย อิทธิพลดาวเสาร์อยู่สหัชชะมีเกณฑ์การรายจ่าย ในเรื่องของภาษีสังคมต่างๆนะครับเออ ต่อมาชาวราศี มังกร คนมังกรด้านการงานเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะครับดาวพุธคุณก็มามนเนี่ย นะอุปสรรคก็มีความสำเร็จก็จะเข้ามานะครับมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเป็นไปในทิศทางที่ดี การเงินคุณดาวพระราหูเนี่ยจะมีความสำเร็จมีโชคลาภ นะครับแต่ให้ระวังความเสียหายในเรื่องของทรัพย์สิน นิดนึงนะครับต่อมาชาวราศีกุม คนราศีกุมเนี่ยถือว่าชีวิตของคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะดาวอังคารไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ต้องระวังความเสียหายจะมีปัญหาเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้ ส่วนการเงินก็มีเงินเข้าบ้าน นะครับคู่ครองก็มีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ตัวเองดูดีดูใหม่ดูทันสมัยเสมอ นะครับแต่สุขภาพก็โอเคนะของคุณเนี่ยไม่ค่อยอะไรมากมาย ต่อมาชาวราศี มีนคนมีนดวงชะตาคุณจะมีโชคลาภและความสำเร็จ การเงินวันนี้เนี่ยนะครับจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะแต่ส่วนในเรื่องของการงานดีนะครับ จะมีคนให้การเชื่อถือ นะครับให้ความเกี่ยวเกรงใจคุณในเรื่องของการงานเป็นอย่างดี นะชาวราศีมีนเนี่ยนะครับพุธคุณมนอยู่ปุตตะแล้ว เออจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาคู่สัญญาต่างๆบ้าน ทรัพย์สินจะมีบ้านใหม่รถใหม่โอ้โหดีมากเลยประสบความสำเร็จ ยังไงก็รวยครับ เออนะ โอเคนี่ครบแล้วทั้งสิบสองราศีท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ได้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ